ความเพียรนี่สำคัญมากนะเราจะล่วงทุกข์ด้วยความเพียรเคยได้ยินไหม นะถ้าเราไม่มีความเพียรไม่ประคับประคองท้อถอยเนี่ย หนึ่งในอิทธิบาทสี่ก็ ไม่สมบูรณ์นะ ใครที่ท้อถอยใครที่ยอมแพ้นะแล้วก็ ล้มเลิก นะก็จะล้มเหลว แต่ชีวิตนี้จะไม่มีล้มเหลวถ้าไม่ล้มเลิกซะก่อนนะส่วนใหญ่แล้วเราเนี่ยพอแล้วหรือไม่ก็ ท้อแท้แล้วก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ขาดความเชื่อมั่น ไอ้ตัววิริยะก็เลยเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ย จะไม่มีคำว่า ยอมแพ้หรือจะท่องไว้ในใจเลยว่าอย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้ยังไม่ได้ฌานเราก็จะต้องทำไม่ได้ยังไม่ได้วิปัสสนาญาณแท้ๆก็ยังเราก็จะต้องทำไม่ได้ ยังไม่ได้ญาณ ต้นๆเราก็จะต้องทำไม่ได้หรือยังไม่ได้มรรคญาณผลญาณยังไม่ถึงที่สุดแห่งทุกข์ยังไม่ถึงพระนิพพานเราก็ไม่ยอมแพ้อย่างเงี้ยถึงจะเรียกได้ว่าเรามีวิริยะบารมี พอมีวิริยะบารมีเสร็จแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือขันติบารมีเราต้องมีไหม นะความอดทนอดกลั้น นะถ้าเราไม่อดทนอดกลั้นเนี่ยขันติเราก็จะกลายเป็น ขันแตกนะพอขันแตก บาปอกุศลเกิดไหม เกิดนะเราทรงจำธรรมะมาเรามีคุณธรรมอะไรมาเนี่ยพอขันแตกปุ๊บเนี่ย เราไม่สามารถระลึกรู้แล้วก็น้อมนำมาทำได้เลย งั้นตัวขันติเนี่ยมันทำให้เราเฉยสงบแล้วก็ทำให้เป็นเหตุให้เราเนี่ยมีสมาธิในการที่จะไปน้อมนำเอาหลักธรรมที่เราทรงจำเนี่ยมาไต่ตรองแล้วก็มายับยั้งไอ้อกุศลทั้งหลายเนี่ยที่มันพุกพล่านออกมาเนี่ยไม่ให้มันออกมาเป็นทางกายวาจา หรือทางใจถ้าเกิดในกรณีที่เรามาทำสมาธิ อันขันติเนี่ยก็สำคัญมากที่เราต้องมีอดทนอดกลั้นทนร้อนทนหนาว นะทนต่อสิ่งที่ไม่พอใจทั้งหลายได้เนี่ยหรือสิ่งที่มันพอใจเราก็ต้องอุเบกขาเหมือนกันไม่งั้นเราก็จะไปติดไปเพลินไปหลงถ้าไม่อุเบกขากับสิ่งที่ดี งั้นในโลกธรรมนะ มีลาภเสื่อมลาภเนี่ย ไอ้ตอนมีลาภเราต้องอุเบกขาไหม ก็ต้องอุเบกขาเราก็ต้องวางเฉยไม่ให้ไปติดกับความสุขอันนั้นเหมือนกันก็จะต้องมีขันติเนี่ยแหละ พอมันเสื่อมลาภปุ๊บเราก็จะต้องขันติเหมือนกัน นะ งั้นเราก็จะต้องพยายามในการที่จะต้องขันติไว้อดทนทนหนาวทนร้อนได้แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งขันติจะต้องมาใช้มากในเวลาที่เรานั้นเจอกับสิ่งที่ไม่เป็นที่พอใจ